โทรมาเนี่ย
แจกเด็ก
ไปแล้ว
โอ้มาดู
มันก็เหนื่อยไม่เตะบอลกันเหนื่อย
ไม่มีไฟ เนี่ยไฟกำลังจุด ไม่มี น้ำฉุน ได้โปรดรับ โดยน้ำฉุนจากมหาเถโรลาภะลาภาพวันตุเมกราทุกคน
ที่มาในวันนี้
ที่มาในวันนี้
ด้วยบารมีของน้องส้มฉุน
ด้วยบารมี
ไหวปะ
ไหว
ได้อยู่นะ
ได้
มอบให้แม่ครัวเนาะ
ค่ะ
ไปที่ร้านไอ้ส้มฉุนยักษ์แห่งนี้ครับ
น้ำหมูมาถวายให้คุณส้มฉุนนะคะ
หมูกี่โลครับ
100 โลค่ะ
เพราะอะไรถึงเอามาถวายครับ
ถูกรางวัลที่5 ใบค่ะ
เงินเท่าไหร่ครับเนี่ย
100,000 บาท
ก็เลยเอามาถวาย
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นหมูครับ
ก็หมูนี่มีประโยชน์ได้ถวายต่อให้ทางวัดได้ทำอาหารให้พระสงฆ์ที่ไม่ได้ออกบิณฑบาตนะคะ
อ๋อช่วงนี้วัดปิดใช่ไหม
ค่ะช่วงนี้ปิด
แล้วก็ไม่ได้ไปบิณฑบาต
ค่ะ
แล้ว เลขเนี่ยมาจากไหนยังไงครับแล้วมีลางที่ว่าเราจะถูกหวยหลักแสนอย่างนี้ไหม
ก็ฝันเห็นพายุงวงช้างมาหมุนวนอยู่ตรงข้างหน้าคุณส้มฉุนเนี่ยค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเลขเบิ้ลประมาณเนี้ยก็เลยลองซื้อไว้ดูก็บังเอิญเป็นตรงรางวัลที่5
ครับงวดนี้นี่ถือเป็นงวดที่เท่าไหร่นะครับเนี่ย
จำไม่ได้แล้ว
แต่ว่าที่เราเคยถูกเนี่ยคือ25งวดติด
ค่ะ
ที่แบบถูกเยอะๆเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่งวดนี้งวดที่อะไหรไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
งวดที่แล้วนี่ถูกไหมครับ
งวดที่แล้วถูกแต่ไม่ได้ออกข่าว
อ๋อไม่ได้มาแก้บน
ไม่ได้มาแก้บน
ก็ถือว่าถูกก็ ตั้งแต่หยุดไปงวดหนึ่งหลังจากนั้นก็ถูกมาตลอดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
น่าจะ7หรือ8นะพี่เนาะ
ประมาณนั้น